ปราสาทภูมิโปน ดินแดนอีสานใต้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย และคำขวัญร่ำรวยปราสาท ที่นี่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถานที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง เช่น กลุ่มปราสาทตาเมือนถม ปราสาทตาควาย ปราสาทสีขอ และยังมีปราสาทอีกหนึ่ง แม้จะไม่ใหญ่โต แต่มีจุดโดดเด่นและที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะเป็นปราสาทที่เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย นั่นคือ ปราสาทภูมิโปน
កើតជាเมืองนอโบราณ จะนองเกิดตำนานนอเปียกประดำ เตือนนาตุงเอ้ยครื่นเอ้ยจำ เฮาปราสาทนอภูมิโปนเอ้ย